สิครับ
สวัสดีค่ะ ชมพู่ ศศิเหงียนวันค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์นครพนมค่ะ เอ็น พี เอ็ม สิบสอง ค่ะ
อืมผู้ประกวดของทางนครพนมตอนนี้มีกี่คนนะ
สิบสอง คนค่ะ แล้วเราก็เป็นเลขสิบสอง
อ๋อเหรอเป็นเลขสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะเข้าสุด
อ่ะตัดสินใจประกวดครั้งแรกเวทีมิสแกรนด์แล้วลงจังหวัดนครพนมทำไมจ๊ะ
เพราะว่า พอตอนที่แบบรู้ว่า พี ดี เป็นใครใช่ไหมคะเราก็ไปดูว่ามีใครบ้างที่แบบเคยประกวดนครพนม แล้วเราก็เห็นว่าแบบพี่ไพหลิวเคยลงนครพนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เป็น เอฟ ซี เขาก็เลยรู้สึกว่าต้องลงนครพนมค่ะ
อืมปีที่แล้วโอลิฟเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาแบ้บมาดูว่าแบบเออเป็นพี่โอลีฟอะไรอย่างเงี้ย
โอ อืมแล้วโหจังหวัดนี้เขาก็ประสบความสำเร็จทั้งสองแล้ว พอถึงตาเรา กดดันไหมที่ว่าจะมาลงเวทีนี้ของจังหวัดนี้ด้วย
อืม ถามว่ากดดันไหมก็มีบ้างเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเรานะคะ ก็คือเราแบบเริ่มพร้อมเดินซ้อมแล้วก็คือวันที่แบบตัดสินใจมาประกวดก็คือคนสุดท้ายเลยอะไรเงี้ยก็มีกดดันบ้างค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเราก็น่าจะทำได้ แล้วก็มีดีในแบบของเรา แล้วก็น่าจะครบแบบที่บอสทำค่ะ
อืมแล้วเป็นไงสิบสองคนสนิทสนมกันไหมหรือหรือตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ
สนิทกันมากค่ะ จนแบบพีดีบอกว่าอยากให้แย่งกันหน่อย <laughs> ใช่แบบค่อนข้างจะสนิทกันมากๆเลยเพื่อนๆน่ารักค่ะนครพนม
อืม เบื้องต้นตอนนี้กิจกรรมของทางนครพนมทำอะไรยังไงบ้างนะตอนนี้
ก็จริงๆตอนนี้มีเก็บตัวที่นครพนมไปแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะเข้าเอ่อที่กรุงเทพค่ะ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วก็ยาวอย่าง final วันที่ยี่สิบห้านี้เลยค่ะ
ยี่ห้าก็คือที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มาดูด้วยนะคะทุกคน
อ่าแล้วตอนนี้คือไงเปิดโหวตหรือยังหรืออะไรไงนะตอนนี้
เปิดแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็มีโหวตด้วยก็คือสามารถซื้อบัตรแล้วก็เอามาเป็นคะแนนโหวตของผู้เข้าประกวดได้เลยอย่าลืมโหวตหนูนะคะ
เออเอาเอาการโหวตโหวตยังไงอ่ะขั้นตอนอ่ะ
ก็ ก็คือซื้อบัตรนะคะที่ แอท แกรนด์ เอ็น พี เอ็ม ค่ะ แล้วก็บอกหมายเลขได้เลย เพราะว่าหน้างานเนี่ยจะไม่สามารถเอาค่าบัตรมามาเป็นแบบว่าคะแนนได้ แต่ว่าก็จะมีคะแนนอื่นๆอีกค่ะ เป็น popular vote
เรียกได้ว่าคือต้องซื้อบัตรล่วงหน้าแล้วถึงจะโหวตได้มีสิทธิ์โหวตเนาะแล้วตอนนี้การเตรียมตัวคือปกติเราทางทางเรามีพี่เลี้ยงไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ มาเองแบบคนเดียวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อเหรออ่ะแล้วไงคือเราต้องเตรียมชุดเตรียมอะไรยังไงเองหมดเลยเหรอ
ใช่ ก็ต้องเตรียมชุดเอง แล้วก็หาช่างแต่งหน้าเองทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ แล้วก็มีการแบบ ออกค่าเองทุกอย่าง แต่ว่าก็ดีที่แบบคนรอบตัวเราค่อนข้างที่จะน่ารักกับเราค่ะ แบบว่าครูหรือว่าอะไรเงี้ยเขาแนะนำเราดีมาก เพื่อนก็มาช่วยเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยโอเคขึ้นหน่อยค่ะ แต่ก็เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเราแบบด้วยความที่ครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้มีพี่เลี้ยงด้วย
อืมจริงๆมีใครเป็นไอดอลเป็นพิเศษไหมที่ที่ในเวทีนางงาม
ถ้าเอาแบบ ตอนแรกหนูประกวดเลยนะ หนูมองพี่อิงฟ้าเป็นคนแรก แล้วก็ จากนั้นก็เป็นพี่โอลีฟ แล้วก็เป็นพี่ไพลิวค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่อิงฟ้าเขาเป็นได้ทุกอย่าง แล้วก็พี่โอลีฟเนี่ยเขาก็ร้องเพลงเก่งมากๆ แล้วหนูว่าถนัดร้องเพลงที่สุดแล้วกับอย่างอื่นๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นแบบตัวอย่างที่ดีของเรา หนูก็เลยเห็นเขาเป็นไอดอลค่ะ
อืม แล้วเป็นไงวันนี้มาชม รอบ final ของมิสแกรนด์ชัยนาทแล้วเราก็เหมือนแบบเห็นไหมว่าเขาเดินเขาตื่นเต้นเขาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยเขายังไงแล้วเราเป็นไงเรามองว่าเรา
ค่ะ
สามารถไหมเราเตรียมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ ก็ดีแล้วที่เรามาเราก็จะได้รู้ว่าโอเคมันอาจจะมีช่วงที่เราอาจจะตื่นเต้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เราแบบมีสติมากๆ แค่มีสติก็น่าจะโอเคค่ะซ้อมไม่เยอะค่ะ
อืม นี่ขนาดที่โรงแรมเนาะแต่ตรงนั้นเวทีใหญ่เซ็นทรัลแจ้งมันจะใหญ่มากเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็มีรุ่นพี่มาเยอะด้วย น่าจะตื่นเต้น แต่ก็
อืม
โอเคค่ะสู้
เราเรายังมองว่าเราจุดแข็งจุดอ่อนอะไรยังไงไหมที่ว่าหรือว่าเราเนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วที่เราจะประกวดเหลือไม่กี่วันแล้วที่ว่าเราแบบเราจะเติมเต็มให้มันนะคะมีอะไรไหมครับ
หนูคิดว่าจุดอ่อนของหนูเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนูใหม่แค่นั้นค่ะ แต่ว่าด้วยความใหม่ของหนูหนูคิดว่ามันก็เป็นข้อดี เพราะว่าเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้เสมออยู่แล้ว คิดว่าที่เรามาจากวันแรกจนถึงตอนนี้มันคือมันมันมาไกลมากๆค่ะ และหนูคิดว่าหนูก็จะมาแบบเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหมายถึงว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คิดว่านี่คือจุดแข็งของหนูค่ะ เพราะว่าหนูเติมได้ตลอดค่ะ
อืม
หนูไม่ลดค่ะ
อืมเพราะว่าหลายคนเนี่ยได้มงรองหลายเวทีกว่าจะได้มงใหญ่หรือว่าอาจจะประสบความสำเร็จเพียงแค่ประกวดครั้งเดียวแล้วก็ได้มงเลยก็มีดังนั้นเราถือว่าอันนี้เป็นโอกาสเราจะเป็นแบบนั้นไหมหรือยังไงหรือว่าเราเราคิดว่าเราทำให้เต็มที่ที่สุดก่อน
จริงๆต้องบอกว่าหนูหวังมงใหญ่ เพราะว่าด้วยความที่หนูแบบว่ามาเองคนเดียวใช่ไหมคะ หนูก็เสียค่าใช้จ่ายเองหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ลงทุนกับที่นี่แบบไปเยอะมาก แต่ว่าเรามั่นใจว่าเราตั้งใจมากๆ เพราะฉะนั้นหนูก็หวังมงใหญ่ไว้ก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหนูไม่ได้ขึ้นมาจริงๆ หนูคิดว่าหนูจะไปต่อ เพราะว่าหนูว่าหนูมาไกลมากๆแล้ว
อื
เช่นเดียวกันค่ะ จากวันแรก
ม โอเคแล้วตอนนี้คืออ่ามีด้อมหรือมียังไง
อืมมีด้อม
เยอะไหม
ตอนนี้เพิ่งเพิ่งเปิดไปเดือนสองเดือนก็ประมาณสองร้อยนิดๆประมาณนี้ค่ะ เข้าด้อมได้นะคะทุกคน
อืม ชื่อด้อมว่า
ชาชมค่ะ
ชาชม
ชาชมใช่
อ๋อแล้วแล้วยังไงคือเอ่อตอนนี้คืออ่าช่องทางผู้ติดตามเราโซเชียลมีเดียทั้งหมดเราเยอะไหม
อืม ค่ะอ่าไอจีประมาณสองแสนกว่าค่ะ แต่ว่า TikTok เพิ่งเพิ่งกลับมาเล่นแบบเพิ่งได้เริ่มเล่นปกติชอบดูเขาอย่างเดียว <laughs> ก็ประมาณห้าหมื่นหกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมสองแสนกว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวที่มาที่ไปเราเป็นใครอะไรยังไงมาก่อนหรือเปล่าเรา
ใช่ ก็จริงๆ หนูเป็น influ มาก่อน แล้วก็แบบทำพวกฟรีแลนซ์นักแสดงอะไรเงี้ยมามาเรื่อยๆมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบสั่งสมมาตั้งแต่มัธยมมาเรื่อยๆ
อ๋อ
มันก็เลยแบบพอมียอดผู้ติดตามมากขึ้น
อืม
แล้วก็เราทำหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ปีนี้มิสแกรนด์ influ มาเยอะมากเลยเนาะในขณะที่ปีก่อนนักร้องมาเยอะมากดารงดาราเนาะคราวนี้แบบ
ใช่ค่ะ
influ มาแรงนะ
ใช่ แข่งกันด้วยยอดขายแบบสุดๆ ทุกคน
อืมแล้วแล้วเราแล้วเราเรื่อง business ที่ว่าเซลล์เราไม่มีปัญหาใช่ไหมเรา
หนู
เราอยู่ไหม
พูดได้ไหมอ่ะ
หรือว่ายัง
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็จริงๆ เราก็คิดว่าเราทำได้ เพราะว่าอย่างยอดแกนใหญ่เมื่อรอบที่แล้วอะค่ะ ที่ได้เดินแบบเราก็ทำยอดนั้นได้แสนสองอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แล้วก็มียอดในกองอะไรเงี้ยเราก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ แต่ว่าก็ยังเป็นก็ต้องดูต่อไปค่ะจนกว่าจะ final เพราะว่ายังเก็บยอดขายอยู่ เพราะฉะนั้นก็มากดตะกร้าหนูได้นะคะทุกคน
อืม อ๋อหรือจะหรือจะมองว่าอ่าวันงานนี่ best seller ต้องเป็นของเราแน่นอนเลยไหม
ต้องเป็นของหนูค่ะ
โอเค
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อ่า สุดท้ายนี้ก็ฝากโซเชียลมีเดียเลยครับ แล้วก็ฝากเข้าด้อมเยอะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ฝากโซเชียลมีเดียของหนูด้วยนะคะ ก็จะเป็น ไอ จี นะคะ ชาชมพู่นะคะ C H A C H O M P U U ค่ะ แล้วก็ TikTok นะคะ ชาชม is here ค่ะ C H A C H O M อ่า I S H E R E ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีมี YouTube ด้วยชาชมพู่เหมือนกันค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ๆ โอเค ฝากเชียร์น้องด้วยด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยี่ห้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ